บทที่ 5 ข่าวทั้งสองเรื่องที่ตี้เหากรุ๊ปประกาศออกมาทำเอาฮือฮาไปทั้งเมืองจินหลิง ได้ยินมาว่าตี้เหากรุ๊ปเปลี่ยนเจ้าของ ตระกูลเซียวถึงได้เข้าใจว่าทำไมตระกูลหวังถึงโดนตี้เหากรุ๊ปขับไสไล่ส่ง ดูๆแล้วเจ้าของคนใหม่ของตี้เหากรุ๊ปไม่ค่อยแยแสตระกูลอย่างตระกูลหวังนัก ว่าแต่คุณชายเย่นี่เป็นใครกัน เขาสุดยอดเกินไปแล้ว ตี้เหากรุ๊ปที่มีมูลค่าหลายแสนล้าน คิดจะซื้อก็ซื้อเลย คนรวยที่สุดในเมืองจินหลิงยังเล่นใหญ่ได้ไม่เท่าเขาเลย ในเวลาแค่แป๊บเดียว ตระกูลต่างๆ เตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนพล บ้างก็หวังว่าจะสามารถร่วมมือกับคุณชายเย่ผู้ลึกลับคนนี้ได้ บ้างก็หวังว่าลูกสาวของตระกูลตนจะได้แต่งงานกับคุณชายเย่ นอกจากนี้ ตี้เหากรุ๊ปยังมีโครงการจะสร้างโรงแรมมูลค่า 10,000 ล้านอีก ทำเอาพวกบริษัทก่อสร้างและบริษัทตกแต่งทั้งเมืองจินหลิงสั่นกันไปหมด ตั้งหมื่นล้านเลยนะ แค่หาวัสดุให้แค่นิดหน่อย ก็ทำเงินได้มหาศาลแล้ว บริษัทจำนวนมากต่างหวังว่าจะแย่งชิงโอกาสมาให้ได้ หนึ่งในนั้นก็รวมไปถึงคนที่รักเงินยิ่งชีพอย่างนายหญิงใหญ่เซียวด้วย ตอนนี้นายหญิงใหญ่เซียวตื่นเต้นมากๆ โปรเจกต์ใหญ่ 10,000 ล้าน นี่เป็นโอกาสทองเลยนะเนี่ย ถ้าตระกูลเซียวมีความร่วมมือได้สักงาน คนอื่นก็จะพลอยได้ดีไปด้วย ดังนั้นเธอจึงรีบออกคำสั่งทันทีให้ประชุมครอบครัวที่บ้านในคืนนี้ พูดคุยกันว่าทำยังไง ถึงจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ใหม่ในครั้งนี้ได้ และทุกคนต้องเข้าร่วมประชุม ในคืนนั้นณคฤหาสน์ตระกูลเซียว เพราะนายหญิงใหญ่สั่งว่าทุกคนต้องไป ดังนั้นเย่เฉินจึงต้องตามไปด้วย เขารู้ว่านายหญิงใหญ่ต้องปรึกษากันว่าจะทำยังไง ให้แย่งชิงโปรเจกต์ในตี้เหากรุ๊ปได้ ดังนั้นเขาจึงอยากใช้โอกาสนี้ช่วยให้เซียวซูหรันได้หน้าสักหน่อย เมื่อถึงคฤหาสน์ตระกูลเซียว ทันทีที่เซียวไหหลงลูกพี่ลูกน้องของเซียวซูหรันเห็นเขา ก็พูดดูถูกทันที
โอ้โห เย่เฉิน แกนี่หน้าหนาจริงๆ แม่งยังมีหน้ามาพบคุณย่าอีก
เซียวซูหรันพูดด้วยสีหน้าเย็นชา
อย่ามาไร้สาระ คุณย่าบอกว่าทุกคนในตระกูลเซียวต้องมา เย่เฉินเป็นสามีฉัน แน่นอนว่าเขาก็เป็นคนในตระกูลเซียวเหมือนกัน
เซียวไหหลงพูดอย่างขบขัน
มันไม่ใช่คนตระกูลเซียว เป็นแค่ลูกเขยจนๆที่แต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิงก็แค่นั้นแหละ
เย่เฉินลูบจมูกพลางพูดกับเซียวซูหรัน
ช่างเถอะคุณ อย่าไปทะเลาะกับคนไม่มีสมองเลย รีบเข้าไปข้างในดีกว่า เดี๋ยวคุณย่าจะรอนาน
เซียวซูหรันพยักหน้าไม่สนใจเซียวไหหลงแม้แต่น้อย พลางพาเย่เฉินเดินเข้าไปด้านใน เซียวไหหลงเห็นเช่นนั้น สีหน้าก็เยือกเย็นขึ้นมาทันที เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ เมื่อเข้าไปในห้องโถง เย่เฉินกับเซียวสุรันก็หามุมนั่ง ไม่นานนัก นายหญิงใหญ่เซียวก็เข้ามา การประชุมครอบครัวก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ นายหญิงใหญ่เซียวนั่งหัวโต๊ะ เธอเคาะโต๊ะแล้วพูดอย่างฮึกเหิม
หลายปีมานี้ตระกูลเซียวรอโอกาสหนึ่งมาตลอด โอกาสที่จะทำให้พวกเราร่ำรวยที่สุดในเมืองจินหลิง และในที่สุดตอนนี้โอกาสนั้นก็มาถึงแล้ว
นายหญิงใหญ่เซียวพูดเสียงดัง
ครั้งนี้ตี้เฮากรุ๊ปลงทุนโปรเจกต์ใหญ่มูลค่า 10,000 ล้าน หากใครสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้ก็จะได้ประโยชน์อย่างมหาศาล อีกทั้งโปรเจกต์นี้ยังเป็นโปรเจกต์แรกหลังจากตี้เฮากรุ๊ปเปลี่ยนเจ้าของ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับตระกูลเซียวของพวกเรา หากพวกเราได้ร่วมมือกับตี้เฮากรุ๊ปแล้วทำให้เจ้าของตี้เฮากรุ๊ปคนใหม่ประทับใจ อนาคตของตระกูลเซียวจะต้องยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน
ถึงแม้นายหญิงใหญ่จะฮึกเหิม แต่คนอื่นกลับไม่อินไปด้วย ที่จริงตระกูลเซียวอยากร่วมมือกับตี้เห่ากรุ๊ปมานานแล้ว แต่ในระยะเวลาที่ผ่านมานี้ ตี้เห่ากรุ๊ปไม่สนใจตระกูลเซียวแม้แต่น้อย ตอนนี้นายหญิงใหญ่อยากมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ใหม่ของตี้เห่ากรุ๊ปงั้นเหรอ จะเป็นไปได้ยังไง ตอนนี้นายหญิงใหญ่เซียวนั่งเงียบ ทันใดนั้นก็ถามขึ้นมาด้วยความโมโห
นี่ พวกแกเนี่ยเป็นใบ้กันหมดแล้วเหรอ แกไม่มีความมั่นใจเลยเหรอว่าจะมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์มูลค่า 10,000 ล้านนี้ได้
ทุกคนมองหน้ากันไปมา ไม่กล้าพูดอะไร นายหญิงใหญ่ยิ่งโมโหเข้าไปอีก พูดขึ้น
วันนี้ฉันจะประกาศให้รู้ว่าถ้าใครสามารถร่วมมือกับตี้เฮากรุ๊ปและได้สัญญา 150 ล้าน ฉันจะยกให้เป็นหัวหน้าของบริษัท
พูดเช่นนั้นทำเอาทุกคนตกตะลึง นายหญิงใหญ่เผด็จการมาตลอด ดังนั้นจึงไม่เคยมีตำแหน่งหัวหน้าบริษัทมาก่อน อีกทั้งหัวหน้ายังมีอำนาจมากๆ ผู้สืบทอดคนต่อไปของตระกูลถึงจะมีคุณสมบัติรับตำแหน่งนี้ นายหญิงใหญ่เอาตำแหน่งนี้มาเป็นรางวัลแบบนี้ คงหวังว่าจะมีคนกล้าหาญพอที่จะทำเพื่อรางวัล เห็นได้ชัดว่าเธอคาดหวังกับโปรเจกต์นี้ของตี้เฮากรุ๊ปเอาไว้มากๆ แต่ถึงตำแหน่งนี้จะดีเอามากๆ แต่ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆ สำหรับคนในตระกูลเซียวแล้ว นอกจากจะต้องทำความร่วมมือกับตี้เฮากรุ๊ปให้ได้ ยังจะต้องเซ็นสัญญามูลค่าสูงถึง 150 ล้านอีก อย่าล้อเล่นเลย แม้แต่ให้นายหญิงใหญ่เซียวลงมือเอง ผู้บริหารของตี้เฮากรุ๊ปก็ไม่พบเธอหรอก ยิ่งคุยเรื่องความร่วมมือยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ในห้องประชุมครอบครัวเงียบสงัด เมื่อนายหญิงใหญ่เซียวเห็นเช่นนั้นก็ถามขึ้นด้วยความโมโห
พวกแกเป็นคนรุ่นใหม่ของตระกูลเซียวนะ ไม่มีใครคิดจะช่วยแบ่งเบาภาระของตระกูลเซียวเลยงั้นเหรอ
ขณะพูดจบ นายหญิงใหญ่เซียวก็หันไปมองเซียวไหหลง
ไหหลง แกไปจัดการเรื่องนี้ซะ
เซียวไหหลงยิ้มเจื่อนๆแล้วรีบพูด
คุณย่า ตอนนี้แม้แต่ตระกูลหวังเหวินเฟยยังโดนตี้เหากรุ๊ปไล่ตะเพิดเลยอ่ะ พวกเราด้อยกว่าตระกูลหวังจะไปเซ็นสัญญากับตี้เหากรุ๊ปได้ยังไงอ่ะ
นายหญิงใหญ่เซียวด่าทันที
ไอ้ไร้ประโยชน์ ยังไม่ทันได้ลองก็ปฏิเสธละ แกนี่มันไร้ประโยชน์ยิ่งกว่าเย่เฉินอีก
ที่จริงนายหญิงใหญ่เซียวก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่เธอไม่ยอมให้ตระกูลเป็นที่สองที่สามไปตลอดหรอก ยังไงเธอก็ยังหวังว่าตระกูลเซียวจะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อีกขั้น อีกทั้งโปรเจกต์ของตี้เหากรุ๊ปในครั้งนี้ เป็นเพียงโอกาสเดียวเท่านั้น ดังนั้นไม่ว่าจะยากแค่ไหน เธอก็จะไม่ยอมแพ้ เดิมทีเธอคิดว่าเซียวไห่หลงที่เป็นหลานชาย จะรับหน้าที่นี้อย่างเต็มใจ แต่คิดไม่ถึงว่าเขาจะถอนตัวออกไปแบบนี้ เซียวไห่หลงก็กลุ้มใจมากเช่นกัน ใครมันจะไปรับหน้าที่ที่ไม่มีทางสำเร็จแบบนี้กัน เกรงว่าเขายังไม่ทันเข้าไปในตี้เห่ากรุ๊ปก็โดนไล่ตะเพิดออกมาก่อนแล้ว ถึงตอนนั้นไม่ใช่แค่ทำงานไม่สำเร็จ ยังต้องโดนหัวเราะเยาะอีก ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจว่าไม่ว่ายังไงก็ไม่มีทางตอบตกลงเด็ดขาด นายหญิงใหญ่เซียวด่าเซียวไหหลงเสร็จ ก็ถามขึ้นมาเสียงดัง
แล้วคนอื่นล่ะ ไม่มีใครกล้ารับตำแหน่งนี้เลยงั้นเหรอ
ในขณะนั้นเอง เย่เฉินก็ใช้แขนชนเซียวสุรันเบาๆ พลางกระซิบ
คุณรับหน้าที่นี้เถอะ
เซียวสุรันรีบพูด
จะบ้าเหรอ ตี้เหากรุ๊ปไม่มีทางร่วมมือกับบริษัทเล็กๆอย่างตระกูลเซียวหรอก
เย่เฉินยิ้มบางๆ แล้วพูดอย่างมั่นใจ
ไม่ต้องห่วง คุณทำได้แน่
เซียวสุรันถามด้วยความประหลาดใจ
จริงเหรอ
เย่เฉินพูดอย่างมั่นใจ
จริงสิ ผมคิดว่าคุณทำได้ รีบคว้าโอกาสนี้ไว้ ต่อไปคุณจะได้มีหน้ามีตาในตระกูลเซียว และทำให้ทุกคนตกตะลึง
เซียวซูหรันเชื่อคำพูดของเย่เฉิน ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เธอยืนขึ้นพลางพูดกับนายหญิงใหญ่เซียว
คุณย่า หนูจะลองดูค่ะ